อ๋อท้ายคลิปนี้นะครับใครที่จับตะกั่วนะครับจับตะกั่วเสร็จเรียบร้อย กรุณาไปล้างมือด้วยนะครับเพราะว่าสารตะกั่วเนี่ย มันอยู่ได้ทุกที่นะครับมันเล็กอนุมันเล็กนั่นเองมันอยู่ได้ทุกที่อยู่ได้ตามซอกเล็บนะครับถ้าไปจับอาหารแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยสุขภาพอาจจะไม่ดีครับอาจจะใช้เวลาเป็นปีๆเลยครับหรือ10 ปีในการขับมันออกมานะครับมันค่อนข้างจะอันตราย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวของผมนะครับมันเป็นห้องครัวผสมผสานนะ บ้านนี้นะครับ ประหยัดนะครับประหยัดแบบเตาแก๊สนะครับกับห้องประดิษฐ์เป็นห้องเดียวกัน <laughs> ห้องครัวกับห้องประดิษฐ์มันเป็นห้องเดียวกันนะครับดังนั้นจะแปลกใจนะ อันนี้เป็นแผง IC นะครับแผง IC ของ UPS หรือว่าจะใช้แผงอื่นก็ได้มันมีวิธีการที่แบบไม่เสียแผ่นนะที่ไม่เสียไอตัวชิปอะครับเพราะตัวชิปพวกนี้มันค่อนข้าง เดี๋ยวผมจะลองวัดดูว่าค่าต้านทานภายในมันเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้กับพวก รีเลย์นะครับรีเลย์หรือว่า switching อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเอามาทำได้นะ ส่วนนี้ก็เป็นไฟแช็กนะครับ เป็นวัตถุดิบของเราวัตถุดิบของเราเป็นอันแรกนะครับก็จะเป็นตะกั่วนะครับตะกั่วจากแผงวงจรแผงวงจรเนี่ยมัน ผมจะสอนวิธีการละลายแผงวงจรนะครับแบบที่แบบละลายแล้วละลายนะครับแล้วคือละลายจริงๆไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆเอาไฟแช็กมาลนหรือว่าอยู่ๆเอาแบบอันนี้มาลนนะครับ มีวิธีดังนี้นะครับก็คือเราต้องเปิดเตาแก๊สขึ้นมา พอเปิดเตาแก๊สนะครับ ผมว่าโอ้ย พอมันติดนะครับเราก็ต้องดูที่ไฟด้วยนะครับไฟเนี่ยอ้าวเชียร์ชิบหายระดับ <laughs> ไฟเนี่ย แนะนำนะครับไฟแนะนำให้เป็น มันไม่ติดว่ะเฮ้ย สงสัยจะต้องโอ้ย เผามืออีกแล้วนะครับอันนี้ใช้ไฟกลางๆนะครับไม่แรงไม่แรงไม่ค่อยจนเกินไปนะ เราต้องการ ให้ เนี่ยมัน แบบความร้อนมันทั่วถึงนะครับ เพราะเราต้องการรีเลย์ด้วยนะครับตรงนี้ ตัวนี้มีรีเลย์ด้วยนะตัวอื่นก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองเผาเพื่อเอารีเลย์นะครับผมต้องการรีเลย์มันเอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ เอาไปสลับสับรางของโซลาร์เซลล์นะ นี่ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่าง โอ้ยผมจับกล้องไม่ค่อยถนัด นี่ครับตรงนี้ปึ๊บเนี่ยพอเราเริ่มลนปุ๊บมันก็จะ มีความร้อนครับโอเคมันเริ่มแบบมีความร้อนแล้วก็ทำให้แผ่นธาตุละลายนะครับ คือพยายามอย่าใส่ความร้อนเข้าไปมากไปนะครับแล้วก็ถ้าไม่เซียนนะครับแนะนำให้เอาตัวเก็บประจุออกก่อนนะครับไม่งั้นระเบิดนะครับ ถ้าไม่เซียนนะถ้าเซียนเพราะเรียนมาแล้วก็ทำได้นะครับ ทำได้ผมไม่ห้ามแต่ถ้ายังไม่เซียนนะครับแนะนำให้เอาตัวเก็บประจุออกก่อน นี่ครับป๊อป อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมมันจะเริ่มออกครับมันจะเริ่มไหลออก เนี่ย ตัวเก็บประจุไม่ใช่ตัวเก็บประจุสิรีเลย์นะครับก็เริ่มหลุดออกมานะครับพวกแผ่นต่างๆนะ จริงๆให้ทากาวก่อนก็ได้ทาอะไรนะทาแต่ว่าผมมีน้อยไง มันไม่ใช่กาวเลยมันคือ อะไรอะ เอาละครับ พอมันออกมาเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ทั้งแผ่น เราจะได้ไอ้นี่ด้วยนะครับ ได้อะไรล่ะ ได้ IC แล้วก็ของที่อยู่ในเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเราลนเนี่ย เราไม่ได้ได้อย่างเดียวนะ เราไม่ได้ของอย่างเดียวนะครับ เราได้เยอะกว่านี้อีก มันเป็นวิธีถอดตะกั่วด้วย ถอดอะไรนะ ถอดแผ่น โอ้ยอย่าเรียกว่าถอดแผ่นดิ ถอดพวกชิปนะครับ นี่ครับ เป็นวิธีการละลายตะกั่วนะครับ นี่ วิธีละลายตะกั่วทำได้ทุกรุ่นนะครับ อันนี้พอดีผมต้องการตะกั่วด้วยนะครับ ต้องการแผ่น IC ด้วยนะ ผมจึงทำแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะมันเป็นวิธีที่ใช้ไฟต่ำๆก็ได้ ไฟกลางๆก็ได้ ไฟสูงๆก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล อันนี้ผมว่าผมยังไม่ work เดี๋ยวเราจะเอาครีมนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมหาไม่เจอ จนแผ่นมันเย็นหมดแล้วอะเราใช้ไฟต่ำๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ไฟต่ำๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็เผาให้ลนให้มันทั่วกันนะครับ เผาลนทีละจุดทีละจุดให้ทั่วกันนะ ใช้ไฟเหมือนอุ่นข้าวครับ ไม่แรง ไม่แรงแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ เนี่ยวิธีถอดพวก IC ถอดอะไรอย่างเงี้ย และได้ตะกั่วด้วยนะ เราไม่ได้ได้แค่นะครับ <laughs> เราไม่ได้ได้แค่นี้นะ ถ้ายิ่งไฟอ่อนเนี่ย โอกาสที่แผ่นธาตุมันจะพังเนี่ย มันจะน้อยลงนะครับ อันนี้เราถอดแบบ ประหยัดแผ่นธาตุ มันไม่เชิงว่าประหยัดหรอก เราถอดแบบ ไม่ให้แผ่นนะครับ ไม่ให้แผ่นวงจร เอ้ย จะไหม้หมดแล้ว <laughs> ไม่ให้ลายวงจร ไม่ให้ลายวงจรมันละลายนะครับ หรือว่าไม่ให้ลายวงจรมันพังนั่นเอง ปั๊บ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  อันนี้ยังเคาะไม่ได้หมดนะ เพราะว่าไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าไอ้ตัว ซิงค์ระบายความร้อนมันค่อนข้างแบบไอ้เนี่ยนะครับ ต้องใช้ความร้อนสูงหน่อย ตัวนี้ นี่เลย แบบนี้นะครับ มันจะส่งต่อความร้อนได้ดีนะครับ ไอ้ตัวตะกั่วเนี่ย ส่งต่อความร้อนได้ดีแล้วก็ไว มันค่อนข้างไวครับ เนี่ยปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว เรามา เคาะนะครับ ถ้าเคาะไม่ได้ก็ สงสารแผ่นธาตุ แผ่นธาตุพังแล้วแน่เลย ตรงกลางเนี่ยยังออกไม่ได้ครับ ตรงนี้ถ้าอยากจะเอาออกก็คงต้องลนแล้วล่ะ ลนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวซิงค์ระบายความร้อนมาเนี่ยค่อนข้างแบบ นำความร้อนได้เร็วอ่ะ มันเลยทำให้แผ่นไม่ละลายครับ วิธีเอาออกก็ลนเลยครับ เนี่ยครับ พอลนไปปุ๊บแม่งหลุดเลยเห็นไหม ไม่หลุดหมดแล้ว แย่แล้วครับ เอาหลุดหลุดหลุด <laughs> โอ้ย เอาชิบหาย เอาออกไม่ได้ อ่ะ เอาเข้าไป เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว ติดแล้ว ให้เรียบร้อย เนี่ยครับ ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยถ้าไปวัดดูแล้วมันจะใช้ได้อยู่ก็เก็บไว้ใช้นะครับ ทรานซิสเตอร์ไม่ได้ตัวละบาทนะครับ ทรานซิสเตอร์ของ UPS เนี่ย ไม่ใช่ตัวละบาทนะ ตัวละถ้าจำได้ตัวละ35 บาท นะครับนี่ก็คือ นี่คือยังเอาออกไม่หมดนะอันนี้ยังเหลืออยู่เยอะเลยเดี๋ยวเราจะทำการ modify ออกนะครับ <coughs> เอาละ โอเค ไฟแช็กก็ไม่มีแก๊ส ก็ไม่รู้เลยครับตาผมบอกว่า เอาไฟแช็กออกไปนะใช่ตั้งแต่วันนั้นนะตั้งแต่ที่เขาบอกวันนั้นนะผมยังไม่ซื้อไฟแช็กเลย <laughs> นี่เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ใช้ไฟแรงลนนะครับเพราะว่าผมไม่ จะเรียกว่าไม่ใส่ใจมันไม่ถูกเว้ยเพราะว่าระวังไอซีตัวนี้มัน ระเบิดด้วยนะครับ เนี่ยอะไรนะตัวเก็บประจุสามารถเอามาเก็บไฟเอามา support ได้นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะกาก ตัวเก็บประจุหรือ IC อะไรต่างๆนะครับสามารถเอามาทำเป็นวงจร support แบตเตอรี่ครับ แต่คือมันต้องเยอะจริงอ่ะ ให้ตายเหอะแล้วเราแบบให้ความหวังอะไรกับไอ้เรื่องอย่างนี้ นี่ครับ วิธีละลายอะไรนะ คือมันมีเครื่องเป่าอยู่เอาจริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แก๊สอ่ะใช้แก๊สเบาๆอ่ะยังไงแผ่นก็ไม่ไหม้ครับ ดังนั้นเครื่องเป่าอ่ะไม่ได้จำเป็นเลยเตาแก๊สเนี่ยช่วยได้ เตาแก๊สช่วยคุณได้นะครับ นี่ วิธีถอด IC แผงวงจรนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับได้ทั้งตะกั่วได้ทั้งคือแบบวัตถุดิบตะกั่วเนี่ยเอามาใส่เนี่ยครับ ใส่ตัวเนี้ยเราก็จะได้ตะกั่วมาใช้นะครับ เนี่ยตะกั่วไว้ใช้เลยนะตะกั่วฟรีนะเนี่ย คือตะกั่วมันค่อนข้างแพงครับยุคโควิดเนี่ยผมเข้าใจครับว่า มันแพงจริงๆดังนั้นผมจึงแนะนำให้ไม่รักโลกหรอกวิธีนี้มันไม่ได้ช่วยให้รักโลกอะไรเลยนะครับมันก็แค่วิธีที่ทำให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเหรอเฮ้ยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เดี๋ยวเคลียร์ๆก่อนอันนี้ก็คือวิธีถอด IC นะครับพวก IC พวก แผงวงจรนะ โอเค ผู้ชมครับผมว่ามันค่อนข้างเยอะนะไอตัว IC ที่ละลายออกมา เนี่ย ผมก็เลยลังเลครับตั้งชื่ออะไรดีวะ <laughs> ดูนะครับ เนี่ย แผงวงจรวิธีละลายแผงวงจร มันทำแบบนี้ได้เหรอครับระวังเรื่องตัวนี้นะครับตัวเก็บประจุด้วยนะครับ ระวังตัวเก็บประจุระเบิดแค่นั้นพอนะครับที่บอกว่าละลายแผง IC แล้วแบบมันเกิดข่าวการระเบิดอะไรเงี้ยมันก็เกิดจากตัวเก็บประจุนี่แหละครับมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเอาแบตไปเผาไฟ ประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยได้อย่างเยอะเลยเห็นไหมแต่ขี้ดินค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าแผง IC นี่ไม่ได้ล้างมานะครับ <laughs> ก็เป่าออกได้นะเพราะว่า มันเป่าออกได้ครับเพราะว่าไอตัวอะไรนะตะกั่วมันหนักกว่าหินนะครับตะกั่วหนักกว่าหินดังนั้น เนี่ยครับตอนเวลาเป่าเนี่ยมันจะออกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ดินมันจะปลิวออกนะครับ ดินจะปลิวออกอะไรที่เบากว่าสสารตะกั่วมันจะปลิวออกนะครับ นี่เท่านี้เราก็ได้แล้วครับเห็นไหม บอกว่าดินค่อนข้างเยอะครับนี่ครับผมทำให้ดินมันน้อยลงแล้ว ได้เยอะแยะเลยตะกั่ว สามารถเอามาแบบ support ได้เลยเนี่ยแบบเอาอะไรนะเอามาแบบเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่อยากจะเชื่อมนะครับ เนี่ยเท่ากับได้มาเป็นแบบเป็นเข่งหนึ่งเลยมั้งเนี่ย <laughs> ตะกั่วได้เท่าเข่งหนึ่งเลย นะครับนี่ดู อย่างเยอะ บอกเลย